กึดเดียวเนี่ยไปเลยเด้เด่น ขาแวบเลย โดนเลย เห็นขาแวบเลย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ขึ้นที่ใต้พี่เลย น่ะตรงพี่น่ะ
อ๋อไส้ไก่
เออ
มาแล้วบอกครับ
นี่ไงขึ้นฝั่งนี้ อ๋อโอเคพี่อยู่ตรง
เอ้ย
มาแต่ทุกรอบนะ
สวัสดีครับต้อม ฟิชออนนะครับผม วันที่สองของการมาหมายนี้ฮะตอนนี้หมายน้ำท่วมครับ มาครั้งก่อนน้ำท่วมถนนนี้น้ำเริ่มลดแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้นัดกับอ่านัตติ๊กนะครับผมกับ อ่าน้าเอกนะครับผมนัตติ๊กน่าจะแวะอีกหมายนึงอยู่นะเดี๋ยวมาสมทบครับ หมายสวยนะครับแต่น้ำเริ่มลดแล้วนี่ ครั้งก่อนมานาติ๊กขึ้นต้นนี้
มาหมดแล้ว
ยังเงียบอยู่อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวกันดีกว่านะครับผม เตรียมตัวยิงปลาเลย อาหารเช้าแล้วนะฮะแซนด์วิชรองท้องก่อนนะ ปลาดิ้น
มันมาเล่นตรงนี้ใกล้
เดี๋ยวนี้ผมเอา บันไดมาด้วยนะครับผม บันไดก็จะตั้งแถวนี้ แล้วก็ ถ้าไม่มีตัวก็อาจจะเดินลุยน้ำทางนู้นเนี่ย ครั้งก่อนผมไปตั้งอยู่แถวนู่นน่ะเถียงนาตรงนั้นต้นไม้สองต้นนะ พอมีตัวอยู่นะสวายแต่ว่า ถ้าจะได้ยิงจริงปลามันอยู่ในป่ามันต้องขึ้นต้นไม้สองต้นนะนะ เดี๋ยวรอ น้าเอกนาติ๊กก่อนนะฮะ ช่วงน้าเอกนาติ๊กยังไม่มาเดี๋ยวผมก็จะเลาะยิงที่แถวนี้รอแถวนี้ ริมตลิ่งก่อนนะ เตรียมอุปกรณ์กันอิ่มละตรวจไม้ก่อนฮะ พอดีมันมีปลาขึ้นตรงนี้นะฮะก็เลยเดินมาดูน้ำก่อนนะ สรุปแล้วน้ำประมาณเท่าพุง <laughs> ขึ้นได้อยู่ น่าจะขึ้นได้ครับ อุ๊ย เหยียบตรงไม้เอา อืม มันเห็นเรา เฮ้ย โดนไหม เอาโดนหรือเปล่าโดน เฮ้ย เฮ้ยโดน เฮ้ยโดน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  โดนโดน นัดแรกเลย น้ำมันใสก็ต้องยิงตามทางหน่อยปลาลงเร็วนะครับ โดนแล้ว นัดแรกเลย รอตั้งนานกว่าจะได้จังหวะ ติดติดสวะเยอะ ติด ฮะ มัดไว้ก่อนเนาะ โดนโดนโดน ก็สายมันวิ่งอยู่ไง นี่ไง สายวิ่งอยู่นี่ไง มันพันไอ้ เดี๋ยวมัดไว้ก่อนนะครับโดนไม่โดนก็ เดี๋ยวค่อยไปดำดู อืม อากาศเริ่มร้อนแล้วเงียบแล้วเดี๋ยวผมว่าจะลงไปเช็คดูครับว่ามีตัวอะไรหรือเปล่าติดปลายสาย นัดที่เราผูกไว้นะครับผม พอดีกล้องก็ร้อนด้วยฮะเดี๋ยวผมจะพักเบรกก่อนฮะโอเคครับ พ่อจะมารับผมบอกครับ อันนี้เดี๋ยวพ่อมารับฮะ <laughs> มันผูกหมดแล้วครับในหลังคาอันตรายอยู่
ยาวมีกูบอก
โอ้เสียดายมาไม่ทันช่วงน้ำขึ้นแรกๆเนาะพ่อ คือจะขึ้นดีนะครับสวาย
มันหัวมันลามมันโลนเดียวมันบ่อนดีตอนขึ้นบ่ค่อยปานใด
อ๋อ ตอนท่วมถนนนี่ไม่ขึ้นป่ะพ่อ
บ่
อืม โอ้ปลาฉลาดดิ
โอ้ยสลาดถือแหมันยังพลิกออก
อืม
ถือแหเก็ดเส้นอยู่ทางนอกมันพลิกออกเลยโอ้สลาดนี่ยัง
ครับ โอ้ของอยู่นี่ใกล้ๆนี่พ่อ อยู่บ่
พอหมดงาม
โอ้ กลัวไปทางเขาแล้วครับ
ของเรา เกี่ยวอยู่นี่แล้ว
หลุดแล้วมั้งนี่ ของกิ่งไม้เฉย
อืม
อืม
แล้วก็นั่งดีๆให้ร่ำงอก นั่งดีๆเลย เฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดจังไดเฮ็ดโล่งสมอง
น่าจะได้ลงบ่
โล่งจองเหือที่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันลึกไหมครับนี่
บ่ได้บ่ได้เลิกเติมแล้วหมอง
อืม
มันไปให้หน้าด้วย
อุ้ยดึงโอ้ยหลุดไปแล้ว
รุดจ่อยโว้ยใจห่อนโพ
ไม่ใช่ไอ้ปลามันหลุดไปแล้วเพราะมันพันกิ่งไม้เฉยครับ
โอ้ปลาหลุดแล้ว
ใช่เพราะว่ามองลงไปนี่เห็นอยู่
โอ้
โอ้ถึงว่ามันวิ่งแป๊บเดียวเอง
โอ้ มันน่าพลาดเลย
เพราะผูกไว้ตั้งนานแล้วครับถ้ามันอยู่มันตายแล้วแบบนี้ มันน่าจะหลุดตอนในมันพันนั่นแหละครับเพราะว่ามัน
พันต้นไม้ก็ออกล้วนแล้ว
ยิงอยู่นี่สายมันโค้งฟูบมานี่ ม้วนปุ๊บแล้วก็พันแล้วก็นิ่งไปเลยไหม
<laughs>
มาได้กินจ้อย ไปซ้ำ นี่ครับพอเพิ่นพายมาส่งนะฮะ แดดก็ร้อน ฟ้าก็มาเงียบ
แหกะลายได้ปีแหไหลเข้ามา
อืม หลุด หลุดไปแล้ว มันน่าจะหลุดตอนมันวิ่งจังหวะแรกนั่นแหละที่มันไปพันน่าจะโดนไม่เต็ม เพราะสายมันวิ่งแป๊บเดียวแล้วมันก็พอพันกิ่งไม้ปุ๊บมันก็ไม่ดิ้นอีกเลย เพราะตามจริงนะมันพันกิ่งไม้นะมันอยู่มันต้องแบบตุ๊ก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 ใช่ไหมล่ะ อันนี้มันนิ่งเลยไหมนิ่งเลย
ตายมันสิบ่ตาย
รอ รอตั้งนานกว่าจะได้ยิงแต่ละตัวมันเร็วจัด อึ๊บขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามันกากาให้ยิ่งแซงหัวกระดาษมัน
<laughs>
ตลาดอยู่เลย
เฮ้ย
ไม่ขึ้นหรอบอก
มันที่เหยียบมันไม่ค่อยแข็งแรงกระเบื้องเขาจะแตกกระเบื้องมันแช่น้ำมันร้าวหมดเลย ถ้ามีนั่งร้านสูงขึ้นสักหน่อยโอ้ได้ยิง
ปลาขึ้น
มันมองไม่เห็น ได้ยิงไหมล่ะ
ได้ยิงประตูตัวเดียว
โอ้
นั่งอยู่ตรงที่พี่ต้องขึ้นเดียวตัวเดียวผ่าน
ปลาไม่ขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวมันเงียบนะครับผมวันนี้ปลาไม่ค่อยขึ้นจัดนะครับผม ยังไม่มีแต้มเดี๋ยวเราคุยกันว่าจะย้ายหมายกันนะครับผมโอเคครับนู่นย้ายหมายกันฮะ ไปเรา สอง ตัวใหญ่ไหมครับ เอกราช เก็บปลานิลไหมอู้นั่นไงปลาทับทิม พูดไม่ขาดคำ ทับทิมไซส์สวยเอกราช นี่เมื่อกี้เห็นปลาทับทิมด้วย เมื่อกี้ทับทิมวิ่งออกไปเมื่อกี้
โอเคขึ้นไม่เดียว
เหรอ
น้าต้อยแกหวานอกไก่ไว้
อ๋อ เมื่อกี้ทับทิมนั่นไงนั่นไงขาวๆเห็นไหมนะ เห็นไหมนะ ใช่นั่น
ฮะ
อุ้ย โดน นาติ๊กโดน กำลังจะสับทับทิม ว่าอยู่เสียงยิงอะไร
ไปไปพี่ต้อม
โดนแล้วโดนแล้วนาติ๊ก
ปลาอะไร ไม่รู้ปลาอะไร
ชะโดมั้ง ปลาลอยหรือปลาผุด
ปลาผุดนั่นไงปลาโดน้อย
ปลา
นั่นไงเห็นไหมน่ะ
ไม่น้อยเด้อ
ปลาตอง
เฮ้ย
ปลาอะไร
ปลาชะโด
ชะโดเหรอ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น
ไม่ซ้ำอ่ะ ได้อยู่ใช่ไหม กำลังกำลังจะสับปลาทับทิม
อ๋อปลาโดน้อยปลาโดน้อย
เออแก้วเข้าหาง
เข้าหาง
ติ๊กฮะ เปิดตาหมาแล้ว
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวสิก็บอกว่าเดี๋ยว
น้ำใจอะมีไหม
คนกำลังจะลงวางปืนอยู่ ให้คนแข็งแรงลงนี่เนาะ
เออ ไปทำอะไรถึงไม่แข็งแรง เดี๋ยวเดี๋ยววางปืน
กำลังล่องลงพอดี
หืม
เหลี่ยมรอบพอดีเลยล่องลง
นี่นะติ๊ก ทำไมเขาสับมีแต่ห้าโลหกโลเรามาเจอแต่ชะโดป๊อกวะเนี่ย
นั่นนั่นอยู่ผมว่า
นึกว่าสับโดนไอ้กายซะแล้ว
ล่องลงช้าดิ
อ๋อ
เขาทิ้งอกไก่ลงตรงนี้อ่ะพี่
อืม
ทิ้งตรงนี้
มาต่อย
เฮ้ยได้อยู่
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
เอ
ก็ขาดฉีกหางไงไปดูไปตาย
ถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยไปซะ จะบ้ากระมัง
อ่ะ
ตัวอะไรวะ
เออนี่ครับโดนหางนะนติ๊ก นึกว่าจะได้ซ้ำนึกว่า size big ซะแล้วนี่โดนหางเกือบไม่ได้กิน
มาดูน้อย
แจ๋วนาติ๊ก
ยิงที่ไหน
แจ๋ว
นี่
มีกันต่อครับแต้มแรก เอานาติ๊กโดน กำลังนั่งมัดยางให้ลูกค้าอยู่ฮะ นาติ๊กสับโดน ฮะ วันนี้เขาหมานจริงเลย แสดงว่าไอ้ตัวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาดเนื้อเดี๋ยวขาดเนื้อ ติ๊กติ๊กมันจะขาดเนื้อ กึดเดียวเนี่ยไปเลยเด้เนี่ย โอ้ยใส่ใหญ่อยู่ ใส่ต้มยำ โอ้ยลูกดอกไม่หลุดง่ายถ้าดึงนี่ขาดแน่ ว้าวแบกของเราครับวันนี้ แจ๋ว ป๋าไซโลด้วยนี่
ไซโลครับ
ไซโลเลย ยอดยอด โอ้ แน่นอนแน่นอน กลัวจะขาดเนื้อนะสิ เห็นหลังมินมินแล้วไง
ใช่มันมันมัดด้วย
ใช่มันชอบขาดเวลามัดอย่างเงี้ย
มัดแบบนี้มันชอบขาด
โอ้ถูกฮะ ไซโลไซโลครับแต่ติ๊กสองแต้มแล้วฮะ แจ๋ว GoPro ต้องมาแล้วจะได้ช็อตยิงไง ปลาอะไร ฮะ
เอาดูตัวเบลอเลยยิงไม่โดน
ใส่ตัวเดียวนี่แหละจิบไปจิบมาตัวเขียวๆใช่ไหม เกือบแล้ว ติ๊กสับไม่โดนนะ โดน โดนโดนโดน โดน อันนี้เห็นต่อหน้าต่อตาเลย ขาแวบเลย โดนเลย เห็นขาแวบเลย ซ้ำไหม โอ้เข้าหัวเลยครับ เห็นเลยว่าขาวแวบเลย เข้าหัวพอดีน็อกเลย โอ้ยสามสามดอกแล้ว สามแล้ว แหม
ว่าต้อมซ้ำไม่โดน
โดน เห็นเลยว่าพลิกขาวเลย เอามาซ้ำอีกดอก ดูเขาเรียกกันมาซ้ำ
ตั้มตั้มยิ่งตัวนี้มาเย็น ยิ่งหลายๆเดือนอ่ะ
ปลาโดเลย
ปลาโด
ก็มีปลากายมันเกิน
เออแน่นอนเลย เห็น
ยิงเข้าหัว
เห็นพริกขาวเลย
ห้องดี
บ่
มีไซส์อยู่เด้อหนักอยู่เด้อ มองไปเหมือนตัวเล็กไม่เล็กนะฮะ
พอดีหลุดพอดี
เนี่ยหัวหน้าเขากำลังเปิดคลิปเดินมา
ไอ้
ของใครหลุด
ห้องไฟห้องไฟ
โอ้ทำอะไรเราสามีหลุดเนาะพี่เนาะ
เออ เฮ้ยมันน็อกแล้ว
นอกเลย
ฝีมือนะติ๊กนะฮะ
ไกล
เย้ ถ่ายไปให้เอกดูหน่อยเขายิงกันยังไงประกาย โอ้โหยิงน็อกเลยฮะ โอ้นาติ๊กหมานสุดครับวันนี้
ล็อกเลยดีมัน
นี่โอ้หลุดแล้วเมื่อกี้นี่
ใช่
แต่ว่าตอนดึงมานี่มันน็อกแล้วนะครับหงายท้องครับมันโดนส่วนแข็งนี่พอดีพลิกหงายท้องเลยครับมองมา อันนี้ผมซ้ำให้ ซ้ำนี่อันนี้นะต้นนึกว่าผมซ้ำไม่โดนก็เลยซ้ำให้อีกดอกอะ
ดีเนี่ยที่สามสามหรอ
เยี่ยม เอาชัวร์ไว้ก่อนอ้าวฝีมือครับ เดอะแบกของเราวันนี้ เออตอนนั้นก็สับชะโดอยู่นะฮะแต่ว่าไม่โดนชะโด น้ำใส่หลอกตา
ปลาวันนี้
ฮะ
ชนิดแล้ว
สามแต้มสามชนิด
สามแต้มสามชนิด
ผมจะเอาชนิดเดียวเยอะกว่าพี่ผมจะไปซ้อนปลาซิว
ช่อนชะโด ยอดยอดอ่ะลุยกันต่อครับ สายเล็ก ออกซ้ายไป เห็นเลยว่ายิงออกซ้ายไป เอ้ย ครับแล้วเงียบเหงา ไปเรา ค่ำแล้วนะครับผม พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วครับ แสงเริ่มหมดแล้วฮะ อ่ะเราเดี๋ยวไปดูผลงานรวมดีกว่าครับ ไปดูไปชั่งดูปลากายนติ๊กด้วยครับโอเคครับ เอาเดี๋ยวไปดูผลงานรวมครับวันนี้นติ๊กนะครับผมทำผลงานรวมนติ๊กยังไม่มาเดี๋ยวไปชั่งปลากันครับ
ต้นลบเลย ยังไม่ได้ปิดไง
ฮะ
ปิดให้ผมด้วย
โอ้ปิดด้วยเหรอ
โอ้เขาทำคลิปไง
ทำเสร็จยัง
อ่ะ
มาดูผลงานกันครับวันนี้
วันนี้ วันนี้นติ๊กหมานคนเดียวครับ มันหนังเรื่องเดิมเลยวันนั้นวันนั้นก็พากันไปยิงปลาผุด หมายน้ำท่วมนี่แหละ
เออ นี่ก็หมายน้ำท่วม
ติ๊กก็หมานคนเดียว วันนั้นสี่แต้มวันนี้นติ๊ก
ช่อนเหรอ
ช่อน
ก็กลายเป็นตัวแบกกับเราแล้ว
ช่อนกับชะโดตัวเท่ากันเลยเดี๋ยวไปชั่ง
ช่อนหนึ่งตัว
ใช่
กิโลนะฮะ
ช่อนทอดู
ว้าว
อ่ะแล้วตัวนั้นของใคร
แล้วของไทยมาอีกตัวนึง
ของน้องนะ
อ๋อน้องก็หมาน
เอ อ
น้องได้ชะโด
อ่าได้สี่แต้มอยู่
มาตัวไหน
ไหนล่ะตาช่างเรา อยากรู้ปลา ปลาช่อนตัวนี้
พี่นัทพี่นัทหลีก
มีไซส์โลนี่ไงศูนย์ศูนย์เนี่ย
อืม
เห็นไหม
แล้ว
เห็นนี่ใช่ไหม
หันมาดีๆโอเค
นี่ไง กล้องไม่ค่อยจับโฟกัส อะไรเกาะมัน
ต้นต้นพี่ฟังนะ ต้น ฟัง
อะไรนะแม่
ว่าไซส์โลเลย
แม่แม่
หงหงหงแต่ไม่รู้ว่าหงเยอะไหม
โดหนึ่งแต้มใครเนี่ย
เฮ้ยโลหนึ่งเป๊ะเลย
โอ้โหโลเป๊ะเลย
ของติ๊ก
โล
โลกะ
โอ้ย
โลเป๊ะ
เอา จะโลก็น่าจะโล
อันนี้ก็น่าจะโล
ตัวมันเท่ากันเลย
อ่า
ก็คิด
เฮ้ยโลสองใหญ่อยู่
โลสองว่ะตัวนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
มันหนักไอ้
นะ
มันหนักปลาอยู่ข้างในมันกินปลาไปตัวนึง
อืม
อ๋อ โอ้ยมัน
อุชโดล้วนๆนะนี่หว่าเรา
ไม่ค่ะชโดสองช่อนหนึ่ง
เอาช่อนเหรอ
ค่ะ
ไม่เห็นว่าชอบ
ปักกลาย
ช่อนตัวกลาง
โอ้ฝีมือนาติ๊ก
โอ้ยฝีมือนะติ๊ก
เอาใช่เหรอผมนึกว่าผมเป็นคนยิงนะเนี่ย
แต่น้าตั้มเกือบปล่อยปลาเข้าลงสะพาน
สองสอง
สองครึ่ง
สองสองจริง
อ่ะสองสอง
โอ้ปลากายตัวนี้ว่ะสองโลกว่า
สองถ่ายไว้เป็นสติให้นาติ๊กนาติ๊กไปรับแฟนอยู่ฮะเดี๋ยวนาติ๊กตามมาครับ
อื ม
โทฟี่นาติ๊กปลาเขาเราเท่อีกแล้ว
ปีก็ได้ปลากายหลายตัวเลยเนาะ
เป็นเรื่องปกติปลาเราที่
วันนี้ทำอะไรกินครับ
ทอดเชิงปลากายเมื่อคืนอ่านแชร์มาไง
ทอดเชียงราย
ทอดทอดทอดหอมหอมแล้วก็โยนให้แมวกิน
ไม่โยนให้บ่าวกิน
ตอนแรกผมเข้าใจว่าเชิงมันแค่ตรงนี้นะ เนี่ย ทีนี้เมื่อคืนนี้
อืม
จัดทั้งพุง
พา เออเมื่อคืนนี้พากันแชร์คลิปมาปาดตั้งแต่นี่ลงไปนี่หั่นเป็นชิ้น ที่เหลือแม่บอกอันนี้ทำอะไรลูกชิ้นปลากาย
น่าจะ
เดี๋ยวเอาไปทำอาหารกันนะครับผม
แม่ว่าทอดมัน
ไปตัดช็อตไปไปตอนกินเลยดีกว่าขี้เกียจถ่ายตอนทำ
ทำอะไรกินอ่ะ
<laughs> ไป พวกปลา
บอกอยู่หันแล้วกระทะใหม่แล้ว
คุยกับหมอแม่อยู่อย่ามาขัดนะ
แบตหมดละ
นั่น ครับ ทัพพีอยู่ในน้ำเลย เปิดเป็นหมาเลย
เอานั่ง แม่ให้นั่งเฝ้ากระทะ
เฮ้ยนั่งไม่ได้แม่
เฮ้ยชะโดไม่ใช่เหรอนะ
ของเบิงมือเขาเลือดออกอีกแล้ว
นั่นก็เหมือนกันโดนลูกดอก
หมดเกลือถุงเนี้ย
แต่เขาไปขอถ่ายรูปแต่เขาไม่เห็นหน้าพี่ตอม
เอาแบบอุ่นกันนะพอก่อนพอก่อน
เพราะพี่ตอมเป็นคน
ช่างภาพประจำสกิตติงเทเลคอมนู่นนี่
อืม เอฟ ซี คนเต็มอยู่สองคนเนี้ย
ว่ามี เอฟ ซี พี่ต้อมไหม
เออ
หืม
ใครเจ้าของช่องนะต้อมฟิตออนแต่เขาไม่รู้จักหน้า เขาจะปวด
เราผู้อยู่เบื้องหลัง
เฮียต้นทำไมมึงเป็นคนที่ทรมานแท้แสบปวดแสบปวดร้อนไปหมดเลยเนี่ย
ฮะ
มึงทำไมเป็นคนสายโหดอย่างนี้
พอแล้วมั้ง
หนูกำลังจะสแกนจ่าย
อืม
ได้ทีละตอนมั้ง
ดีนะหนูพกเงินสดแล้วเขาเขียนไปนะ
ทีละตัวเออได้ทีละอัน โอ้เสียบมือเลือกไปว่ามีแผล
ไปเดินมาใหม่ไหม อุ้ยอันนี้เป็นเนื้อสันหลังมันเนี่ย ถ้าถ้ามัน work นะเราไม่ต้องไป
ทำอย่างเด็ดเลย
ไม่ต้องไปทำเป็นในลูกชิ้นอะไรให้เสียเวลาหั่นทอดเลย
แต่ก้างมันเยอะ
อันนี้เมีย cancel แล้วใช่ไหม
โทรทัศน์ท่านได้ได้ยินเสียงเหลือเกินครับอ๋อได้กลิ่น มากับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ทอดปลากายฮะตอนแรกว่าจะทอดแต่เชิงฮะทอดทั้งตัวเลยส้มตำ ปลาเผาครับ ไม่รู้ตัวปลาช่อนปลาชะโดแล้วชั่วโมงนี้ เผามาหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ทอดปลากายน่าอร่อย ครั้งแรกนะที่จะกิน ส้มตำมาทานข้าวกันนะครับ
พอช้อนนะ
แล้วก็ลุยเลย
เอาพอกันไหมล่ะ
พอไหม
พี่นัทนั่งไหนพี่นัทนั่งข้างน้าตั้ม
ไม่พอก็ข้าวเจ้า
พี่เจอยู่กับลูก
ก็ได้มา พี่นัทไปนั่งข้างน้าตั้มหรือจะนั่งข้างบนนี้
ได้ไหม
มันห่อนเป็นหนาวสมบัติ
ลูกจะเอาอะไร
พี่นัทนั่งข้างบนนี้ก็ได้
งัดขึ้นข้างบนอ่ะ
อะไร
งัดขึ้นข้างบน
โอ้ยน่ะ
นี่ไปก่อนแล้วผม
เครื่องประกาศ
ชิมเลยฮะ
นั่ง
เป็นยังไงติได้
ห้ามติ
ไม่อยากให้น้องนั่ง
ลูกจะเอาอะไรลูกจะกินอะไร
เอากินได้ไร
นี่นะ
เป็นแชมป์ยาวๆเด้อดูให้เป็นกะละมังเลย
ทอดปลากาย
เออเอาไข่แม่บ้างค่ะ
เอาซอสไหม
เงยเงยสูงไปไหม
อืม
เอาอารมณ์
เออนี่แหละ
นิดนึง
มันเป่าหัวเขา
อร่อยอร่อย
อ๋อโอเค ได้ไหม
ได้แต่ว่าต้องทอดกรอบตรงไหนเพราะมันกลาง
เอา
อืม
กรอบกว่านี้เหรอ
อืมมันเป็นกลางขยับไม่ก็ได้ครับไม่
นี่กินอย่างนี้นี่
ของวันนิดเดียวเนาะ
มาใกล้ๆผมนี่ที่กว้าง
นี่กินหมาไม่กินยังเลย
ของวันนิดเดียว
อื ม
นี่เรามีสมาชิกใหม่ มาแวะทานข้าวด้วย
อันนี้
ชื่อต้นครับ พูดประข้อพูดผมพูดพูด
ไม่ใช่นี่ปลาโดปลาคอนี่ตรงกลาง
นี่ปลาดู
นี่อันนี้นี่นี่ฟันปากแหลมนึง
นี่ปลาโดนั่นปลาคอ
นี่ปลาดูบ้างบางไงหน่อย
เลยครับผมวางยาให้หมดแล้ว ลูกดอกผมอาบยาพิษ
จะปิ๊กส่งตัวแทนมาด่วนฮะเนี่ย
ได้ไง
เอ้าข้าเมียตัวเองด้วยมัน
เออฆ่าเมียตัวเองด้วย
ไม่ได้กินปลา
มาทานข้าวด้วยกันนะครับอาหารเย็น
โอ้โห อืม
อร่อยเนาะ
น่าอร่อยมาก
ก็มีกับคุณมั้ย
เนาะ อ๋อเลยผมกินพันน่ะ
ยังไงขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เพื่อจะฟันสื่อมา
เอาอยู่ซอส
กับบรรยากาศทานข้าวครับ
เอาซอสอยู่
ตัวนี้มากกระสุนเนาะ
มันต้องกรอบกว่านี้นะ
มากินตุ่ม
เอ้า
ต้นกินข้าวบ้างนะอย่ามัวแต่พูด
อืมเดี๋ยวแม่เอาให้ ลูกจะเอาอะไร
อ่ะทานข้าวดีกว่าครับ
ลูกจะเอาอะไร
ครับ
ครับ
กินไหมกินขนมกินไหม
ครับครับไม่ทันแล้วครับ
ครับ ทานข้าวครับ
ฮะ ปลาอะไรนะ